สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ส่วนเหรียญที่ผมได้ลงประกาศรับซื้อนะครับ ก็ได้มาหลายๆเหรียญด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ เหรียญ ห้าสิบ สตางค์ แล้วก็เหรียญอื่นๆที่ผมได้ลงประกาศรับซื้อนะครับ แต่นำให้ดูสองพศนะครับ สองเหรียญ ก็จะเป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์พศสองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ กับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่ผมได้ลงประกาศรับซื้อนะครับ หลายๆท่านก็ได้นำมาขายให้ผมนะครับ ผมเองก็รับซื้อมาจำนวนมากแล้วนะครับ สำหรับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์กับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์นะครับ แต่วันนี้นะครับ มีข่าวจะนำมาบอกทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับมิจฉาชีพนะครับ ตอนนี้มิจฉาชีพ เริ่มจะเยอะแล้วนะครับ หลอกขายเหรียญ ตกลงราคากันแล้ว บางท่านก็ได้โอนเงินไปนะครับ โอนไปแล้วก็ไม่ได้ส่งของ ตามที่ตกลงกันไว้นะครับ หลอกขายเหรียญให้โอนเงินก่อนนะครับ ระวังกันด้วยนะครับ ในกลุ่มนักสะสมนะครับ ก็ได้ออกมาแจ้งเตือน ให้หลายๆท่านได้ทราบนะครับ เกี่ยวกับมิจฉาชีพนะครับ ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ หากท่านไหนนะครับอยากจะขายเหรียญ ก็ศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับ ก่อนที่จะตกลงราคากันนะครับ ก่อนที่จะมีการซื้อขายกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ก็มีข่าวมาแจ้งเตือนทุกท่านให้ทราบแค่นี้นะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ